จากนั้นก็ได้มีเด็กชายจากหมู่บ้านโคโนฮิมาต่อสู้กับพวกเราสองคน เขามีนามว่า
โคโนเกตสึ
ชื่ออะไรไอ้สัตว์
คอนฮอ
ฮะ
คอนฮอ
ตอนนี้โดนระยำแล้ว เพราะว่าโดนทรยศของหมู่บ้าน โคโนฮะ เลยต้องโดนไล่ล่า
ผ่านไปอีกสิบปี
แต่แล้วพวกเราก็สู้กันไปอีก หลายหมื่นล้านปี
จากนั้น
จากนั้น
ก็มีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีนามว่า
มีนามว่า หมู่บ้าน คิโมจิ ก่อตั้งขึ้นณที่แห่งนี้ ที่พวกเราต่อสู้กันมา ไม่มีประโยชน์ที่อะไรเลย
จากนั้น ได้มีเด็กชายคนหนึ่ง
มีเด็กชายเสื้อสีดำ ชื่อว่า อิตาปิ ก็ได้ ที่จะมาต่อสู้กับพวกเราได้
ผ่านไปอีกห้าล้านปี จนเกิดหมู่บ้านแห่งใหม่ มีนามว่า
มีนามว่าหมู่บ้านดัตเตบาโย เขาถูกก่อตั้งโดยนายเสื้อแดงคนนั้น ที่หัวเราะอย่างบ้าคลั่งมาหลายห้าล้านปี
จากนั้นเราสู้กันไปอีกแสนล้านปี จนได้ก่อตั้งเมืองแห่งใหม่ มีนามว่า
ว่า
นึกจือนึกจือ
มีนามว่า
ว่า
มีนามว่า
นึก
เออ
คิโมจิ
เมืองอิโดตรุ
ใช่ ใช่อิโดตูนั่นแหละ
จากนั้นมีเด็กชายคนหนึ่ง
ก็เป็นนายเสื้อแดงเหมือนเดิม เขายังคงหัวเราะเหมือนเดิม ทำท่าโง่ๆเหมือนเดิม
วิ่งไปวิ่งมา
อยู่ที่ภูเขา แล้วก็หัวเราะเฮ้อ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  ที่หลังภูเขาแห่งนั้น จากนั้น มาแขน ตัดตัดตัด
บอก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 จบคลิป
เฮ้ย เฮ้ยไอศัตรูมึงปิดคลิปดิ
เออ <laughs> บอกแค่เนี้ย